ผมเดินทางจากลำพูนนะครับ มุ่งหน้ามาออมบุญกันต่อที่เชียงใหม่ ระยะทางก็ราวๆสัก สามสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางสัก สิบห้า นาทีเท่านั้นเองแหละครับ
จากตัวจังหวัดลำพูนนะครับผมมุ่งหน้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนนะครับเวลาข้าศึกมาโจมตีเชียงใหม่ก็จะพ่วงไปโจมตีที่ลำพูนด้วยเหมือนนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นั้นจะต้องถูกพ่วงเข้าไปกับนครหริภุญชัยของจังหวัดลำพูนนะครับเพราะฉะนั้นร่องรอยของประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและศาสนานั้นมักจะอยู่คู่กันอยู่เสมอนะครับในสองนครแห่งนี้เชียงใหม่เนี่ยพูดถึงนะครับจากการสำรวจคนเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกเนี่ยมักจะโหวตให้เชียงใหม่ติดอันดับต้นๆในเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นไม่พลาดครับมาเที่ยวนี้ทั้งออมบุญทั้งเที่ยวที่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับสองของประเทศไทยนะครับ และจะว่าไปก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการพัฒนาและเติบโตสูงมาก ทั้งในด้านของเศรษฐกิจการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยว แต่ท้ายที่สุดก็ยังคงรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงามล่ะครับ
แล้วผมก็เดินทางมาถึงใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับนี่คือถนนพระปกเกล้าถนนที่เขาบอกว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่มากนะครับนอกเหนือจากเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาแล้วนะครับที่นี่ยังมีวัดอยู่เรียงรายสองข้างทางเต็มไปหมดเลยอย่างเช่นวัดเจดีย์หลวงวรวิหารซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นไหนๆมาถึงวัดเจดีย์หลวงแล้วไม่เข้าไปภายในเนี่ยก็เหมือนเราไม่ได้ออมบุญนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปภายในวัดเจดีย์หลวงนะครับ เมื่อเดินเข้ามาภายในวิหารแล้วนะครับผมก็ได้เห็นพระอัฏฐารสปางห้ามญาติทำจากทองสำริดนะครับอยู่ภายในวิหารแห่งนี้และเป็นจุดแรกนะครับที่ทุกๆคนเข้ามาภายในวัดเจดีย์หลวงแล้วจะต้องมาสักการะภายในวิหารก่อนจะเข้าไปในเจดีย์หลวงซึ่งเป็นเจดีย์เก่าแก่ของที่นี่นะครับ
หลังจากชื่นชมความงามของวิหารแล้วผมก็เดินทางเข้าไปยังด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุเจดีย์หลวงครับ
วัดเจดีย์หลวงนะครับก็คือเจดีย์หลวงที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับหรือบางคนจะเรียกว่าวัดโชติการามจริงๆแล้วหลักฐานทางล้านนาเจดีย์หลวงสร้างขึ้นมาตั้งแต่ต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบครับหกร้อยกว่าปีแล้วนะครับตอนนั้นสร้างในสมัยพระเจ้าแสนเมืองมาตอนสร้างตอนแรกๆนะครับมีสามศิลปะที่มีความสวยงามวิจิตรผสมผสานกันเช่นศิลปะแบบล้านนา ลังกาและพุกามของพม่า อย่างเช่น การนำรูปทรงของคชสารครับ หรือว่าช้างอยู่รายรอบทั้งหมดสี่มุมของเจดีย์และทางบันไดขึ้นนะครับ เชื่อตามหลักล้านนาคือต้องมีพญานาคเสียดายนะครับ ปี สองพันแปดสิบแปด เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ล้านนาหรือว่าที่เชียงใหม่ ปลายของเจดีย์พังลงมาครับ ก็เลยเหลือลักษณะความสูงเจดีย์เท่านี้ แต่อย่างไรก็ตามทีนะครับ ปัจจุบันนี้ยังได้รับการบันทึกว่าเป็นรูปทรงเจดีย์รูปแบบล้านนาที่สูงสุดในล้านนาและสูงสุดในประเทศไทยนะครับ
ในระหว่างที่ผมกำลังชื่นชมกับความใหญ่โตและงดงามของพระธาตุเจดีย์หลวงอยู่นะครับ ผมก็สังเกตเห็นว่าไม่ใช่มีแค่คนไทยเท่านั้นที่มีความภาคภูมิใจในสถาปัตยกรรมของบ้านเมืองตัวเอง เพราะชาวต่างชาติหลายคนนะครับ ก็กำลังชื่นชมอย่างไม่ละสายตา ผมว่าผมน่าจะเข้าไปทักทายสักหน่อยแล้วล่ะครับ
This is first time in in Chiang Mai, right?
First time in Chiang Mai.
Uh, and first time in the temple also?
Uh, first time here, yes.
First time here. What, what do you think about in the temple?
I actually, it's very beautiful. And
ผมโชคดีมาเจอซินดี้นะฮะ ซินดี้เองมาจากอเมริกาจากแคลิฟอร์เนีย แล้วก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกมาที่เชียงใหม่ เธอบอกว่าวัดเจดีย์หลวงเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่ารูปแบบการก่อสร้างเนี่ยแตกต่างจากวัดอื่นๆที่เธอเคยไปในเมืองไทยนะครับ นี่เป็นหนึ่งมุมมองของซินดี้นะฮะจากแคลิฟอร์เนีย Thank you so much Cindy.
ฟังดูแล้วอดที่จะปลื้มใจไม่ได้เลยนะครับ และผมว่านี่แหละครับเสน่ห์ของเมืองไทย
ผมรู้สึกโชคดีนะฮะที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ได้ไหว้พระที่วัดเจดีย์หลวง นอกเหนือจากได้บุญแล้วยังได้มุมมองใหม่ๆนะครับจากการคุยกับนักเดินทางชาวต่างชาติ เขารู้สึกว่าประเทศไทยเราเองนะครับเป็นประเทศที่ดูแลรักษาด้านสถานที่ท่องเที่ยวนะครับและทนุบำรุงพุทธศาสนาไว้ได้เป็นอย่างดีเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะผมยังพอมีเวลาว่าง เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวอีกที่หนึ่งในเชียงใหม่ ให้สมกับที่เชียงใหม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกนะครับ ก่อนที่คืนนี้ผมจะกลับมาริมฝั่งแม่น้ำปิง มาดูประเพณียี่เป็งที่เชียงใหม่นะครับ
จากตัวเมืองเชียงใหม่ผมมุ่งหน้าไปสู่อำเภอแม่แตงครับใช้ระยะเดินทางประมาณสักสี่สิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
ระหว่างที่ผมรอจะไปดูยี่เป็งคืนนี้ที่เชียงใหม่นะครับ ผมนั่งรถสักครึ่งชั่วโมงขึ้นมาที่อำเภอแม่แตง เขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะมาใช้เวลานะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ดูธรรมชาติและความสวยงามที่นี่ เพราะฉะนั้นใช้เวลาว่างที่เหลือนะครับ เที่ยวแม่แตงดีกว่าครับ ว้าว เห็นไหมครับความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำแม่แตงสายนี้นะครับ ช้างก็มีความสุข แม่น้ำสายนี้ไหลจากนู่นที่อำเภอเชียงดาวนะครับ จะไปบรรจบกับแม่น้ำปิงที่ตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งก็จะเป็นแม่น้ำที่ผมจะไปลอยกระทงยี่เป็งที่นั่นคืนนี้ครับ ผมอยู่กับบุญทองนะฮะบุญทองเนี่ยอายุสามสิบห้าปีและวันนี้บุญทองนะครับเขาจะพาผมเดินไปชมความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำแม่แตงและแนวป่าเขาซึ่งเป็นทางเดินของช้างในสมัยก่อนวันนี้บุญทองเนี่ยเป็นไกด์ผมนะครับ
แหมตอนนี้นะครับผมมีความสุขมากๆแหละครับคงเพราะอากาศที่ดีแล้วก็ธรรมชาติที่สมบูรณ์นี่แหละครับ
และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของผมนะครับในการล่องแพไม้ไผ่ไปตามลำน้ำแม่แตงแหมน่าสนใจนะเนี่ย
และการล่องแพไปตามลำน้ำแม่แตงแบบนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้สัมผัสถึงธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนักออมบุญคนไหนที่รักธรรมชาติอย่างผมแล้วก็ไม่น่าพลาดเส้นทางนี้เลยล่ะครับ
โอ้โหต้องบอกก่อนนะฮะว่ามีความสุขมากครับได้การมาถ่อแพตามลำน้ำแม่แตงแบบนี้และเดี๋ยวนะฮะผมจะถ่อไปเรื่อยๆจนถึงลำน้ำแม่ปิงดีนะฮะและเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันที่ยี่เป็งนะครับที่เชียงใหม่ครับ
ตอนนี้ผมขอใช้เวลาช้าๆนะครับอยู่กับธรรมชาติที่นี่ก่อนและเดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมจะกลับไปที่ริมแม่น้ำปิงครับ